เฮ้ยเฮ้ย อ้าวข้าเจ้า อ้าวน้องไม้ อ้าวแล้วพวกเรามาอยู่ที่นี่กันได้ยังไงอะ
ไม่รู้นะสิ
เฮ้ย เฮ้ย นี่มัน ร้านพิซซ่าที่ฉันเคยบอกไว้ EP ที่แล้วนี่นา
อุ้ยกลัวจังเลยอ่ะ
ฉันยังไม่มาเลย นี่เป็นความฝันอีกแน่ๆเลยทำไมฉันถึงฝันแบบนี้นะ EP ที่แล้วน่ะ ฉันน่ะ เคยบอกไปแล้วไงว่ามีร้านพิซซ่าเปิดใหม่ที่คนอ้วนนั่นน่ะ มันไปซื้อมาแล้วฉันมาไม่อยากมาที่นี่เลยแล้วฉันฝันถึง
จริงเหรอ
ใช่แล้วเรามาฝันถึงแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ ฉันไม่ได้อยากมานะ ฉันจำได้เลยว่า ตอนเมื่อวานฉันจำได้เลยนะว่า
เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้ฉันกำลัง กินอาหาร อยู่เลยที่บ้านน่ะ
เดี๋ยวเธอ นี่ฉันว่านี่มันซอสหรือว่าเลือดคนกันแน่เนี่ยไม่รู้
ฉันว่าน่าจะเลือดคนแหละ ร้านเปิดใหม่เนี่ยน่ากลัวมาก เห็นไอ้ลุงอ้วนน่ะมันมาสั่งซื้อตลอดเลยอาจจะเป็นพิซซ่าเนื้อคนก็ได้
งั้นเรา แอบเข้าประตูนี้กันไหม
ไม่ ฉันจะต้องออกไปจากที่นี่พวกเรามาเร็วเร็ว
ประตูมันล็อกมาทุกคน
จริงด้วย
เราออกไปได้หรือว่าไอ้ลุงมันจะขังเราไว้
ว่าไอ้ลุงอ้วนนั่นน่ะมันไม่ได้ขังเรานะ
นี่ทุกคนมันมีประตูทางออกตรงนี้ด้วยแต่ว่าเราไปไม่ได้
ดูเหมือนว่าไอ้ลุงอ้วนตัวนั้นมันจะไม่ได้ขังเราแต่คุณลุงพิซซ่านี่แหละที่ขังเราที่ขังเราอ้าว
สวัสดีนะครับวัยรุ่น
อ้าว
พวกนายเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไงอ่ะฉันออกมาผ่านแล้วนะ โอ๊ยนายช่วยเปิดประตูให้ฉันหน่อยสิ ข้างนอกเปิดไม่ได้อ่ะดูเหมือนจะล็อกจากข้างใน
ด้วย
ข้างในที่ไหนเล่าเปิดไม่ได้เลย
หรือว่ามันมีเซ็นเซอร์ล็อกไว้หรือเปล่า
จริงด้วย ถ้างั้นเรารีบออกไปจากที่นี่
เราต้องผ่านด่านพวกนี้ไปให้หมดเลยอ่ะ
ดีกว่า เข้าห้องครัวก่อนเลย เฮ้ยมันหัวกะโหลกคนนี่นะ
อุ้ยน่ากลัวไม่อยากมองแล้วมันเกิดเรื่องแบบนี้
ไปเลยทุกคนหนีหนี นี่มันลิฟต์อะไรเนี่ย กดปุ่มเร็ว
ไปลอยอะไรบนนั้น
จริงด้วย
ฉันลงไปบนลิฟต์นะมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
ตอนเนี้ยฉันขอลงไปก่อนละกันทุกคนอ้าวทุกคนลอยกันทำไมเนี่ย
ฉันไม่ได้ลอยฉันกำลังลิฟต์
โอเค เร็วมาเร็ว
อุ้ยด่านนี้น่ากลัวมีโครงกระดูกเยอะเลย
โอ้โห เหม็นคาวมากเลยอ่ะเธอ
เหม็น เลือดอ่ะ
เหม็นด้วย ไปไป รอน้องไม้ก่อน
มา
เร็วทุกคนเราต้องรอกันไว้นะ เฮ้ยข้าเจ้าโดนบดเป็นชิ้นๆไปแล้ว
ช่วยด้วย น่ากลัวมากข้างในห้องมันมืดมาก
รีบๆลงมานะไม้
มันช้ามากๆเลยลิฟต์
เร็วๆเร็วๆเดินมาเดินมา
ฉันจะเปิด
ใช่มาเร็วๆโอเคทุกคนเรานะคะ ห้ามตกลงไปเด็ดขาดเพราะมันมีแบบว่า เฟืองอะไรนี่มันของเขา
โอ้ยเหม็นมากแล้วข้างใต้อ่ะ
ใช่เพราะเป็นเนื้อคนสดๆเลยแหละ
จะตกนะไม่ได้ล้อเล่นด้วยนะเหม็นด้วย
อ้าย ฉันเกือบตกแล้วอ่ะพวกเธอเร็วๆรีบมาดูเหมือนว่าด้านหน้าจะมีพิซซ่าเยอะแยะเลยอ่ะ
อุ้ยอันนี้มันกับดักกวางหนูหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
จริงด้วยแล้วพวกเราเป็นหนูเนาะ
ฉันว่าแต่มันใหญ่กว่าหนูมากเลยนะ
มันเอาไว้กับดักคนต่างหากล่ะข้าเจ้า มิมี่ ทุกคนมิมี่มาด้วย มิม
เขาชื่อว่ามิมี่นะ
ี่มาแล้วเหรอ
ใช่ค่ะหนูมาแล้วค่ะ
เนี่ยห้ามโดนกับดักเด็ดขาดเลยนี่มันกับดักไว้สำหรับพวกเราชัดๆเลย
น่ากลัว เฮ้ยเมื่อกี้ฉันเกือบแล้วอ่ะ
จริง เร็วๆเธอ
ได้
แล้วมิมี่ล่ะมิมี่ไม่มาเหรอ
มี่จ๋ามี่อยู่ไหนแน่เลย
ไปกันดีกว่า
ไป
ไป
น่ากลัวมาก
นี่ไป โอ้ย ว้าย ดูดิลุงพิซซ่าตามมาโอ้ยมันตามมาติดจนแล้วทำไงดีพวกเธอ
ก็ตามฉันเกือบติดแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ยกระโดดไปกระโดด ฉันเกือบตายแล้วอ่ะ
ไอเนี่ย ตกลงมาแล้ว
เอาชะ ไปแล้วทุกคนเร็วๆชึบ
ไปเร็วไปเร็วสงสัยมี่เขาน่าจะออกแหละมี่เขาเล่นน้ำไม่เก่งหรอก
ที่จริงนะเราสามารถโกงได
เหม็นม้าก
แต่ต้องทนน้ำเหม็นหน่อยนะ
อ้ายเหม็นเหม็น
เหม็นมากเลยทุกคนเราจะทำยังไงดีอะต้องผ่านไปให้ได้เลย นี่พวกนายฝากไปติดตาม
วาย วายเหม็นมาก อย่างกับน้ำอึเลย
นี่พวกนายฝากไปติดตามช่องฉันด้วยนะ ได้เลยเดี๋ยวฉันไปติดตามนะ เร็วๆพวกเธอรีบมาน่ะ
นี่นายฝากไปติดตามช่องนิกกี้ไทยแลนด์ด้วยนะ
ได้เลย
ให้ถึง10,000 subscribe เลยนะ
ได้เลย
เพราะว่ามาจะได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ไงเครื่องเขากระตุกมาก
ใช่
สงสารเขามากนะแกเนี่ย
ตอนนี้เราก็รอไมดี้ไทยแลนด์กระโดดขึ้นมาอยู่เร็วๆๆ
ใครอยากให้เขาไม่เครื่องกระตุกนะคะกดไลค์ให้คลิปนิกกี้ไทยแลนด์รัวๆเลยนะ
ใช่ โอเค ไปที่ท่อกันเถอะพวกเราเราต้องรีบไปแล้วนะ
ไปกันค่ะทุกคน
ฉันก็ไม่รู้ด้วยว่ามิมี่อ่ะมาทันหรือเปล่าว่า
จริงด้วยสงสัยมี่อ่ะ
ขอโทษนะ
ว้ายเหม็น
ขอโทษนะมิมี่
เดี๋ยวตอนเย็น รักนะ
นะ
อะไรอะ รีบได้ไหมหนูยังไม่ได้ถ่าย อุ้ยตกน้ำเหม็น โอเค
เร็วๆนะมาไมดี้ไทยแลนด์เพราะว่าตอนเนี้ยเราอ่ะ ไม่ไหวกับกลิ่นท่อระบายน้ำนี่แล้วนะ ใช่ไหมพวกเรา
ใช่
ทุกเราวะ
จะตก
อุ้ย
เขาสามารถ
เร็วๆ
โอ้ยฉันตกอะเธอ
ได้ เฮ้ยมิมี่ เย่มิมี่กำลังกระโดดมานะทุกคน
ดาวมี่อยู่ไหนมี่ยังไม่เห็น
มาเร็วมาเร็ว
ไม่เห็นมี่เลย
มิมี่ก็อยู่ด้านหลังนั่นแหละ
อ๋อนั่นไงมี่
นั่นน่ะ เอ้ยทุกคนเดี๋ยวฉันจะรอมิมี่กับข้าวเจ้าก่อนฉันจะก็ อย่าลืมไปติดตามช่องฉันด้วยนะช่องฉันน่ะชื่อว่ามินจี้ไทยแลนด์เอ้ยไม่ใช่สิมินจี้ GM นะถ้าเกิดใครอ่ะไม่ใช่ GM แบบ เกม วิ่งนะทุกคน
มาเร็วนี่ทำแบบนี้
เร็วๆรีบๆมา ฉันจะกลับไปช่วยพวกเขาดีกว่า ไม่รู้ว่าฉันจะช่วยได้ไหมนะ แต่ถ้าฉันช่วยได้อะไรฉันก็จะช่วยนั่นแหละเอ้ยไปดีกว่า ฉันมาแล้วทุกคน
นี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
นี่เธอ
โถฉันไม่น่าไปช่วยพวกเธอเลยฉันตกแล้วต้องเริ่มใหม่เลย
ไม่เป็นไรเธอเก่งไม่ใช่หรอ
เฮ้ย มาแล้วเนี่ย โอ๊ยโดนดื้อพัก ฉันไปพร้อมมิมี่ดีกว่า
มาเดี๋ยวเธอ โอเคสู้นะเธอ
อุ้ย ตกอีกแล้ว
งั้นเดี๋ยวฉันขอแอบขึ้นไปดูก่อนว่า
จริงๆมิมี่รอด้วยนะ ตามมาเลย ทุกคนรอด้วย อย่าเสียงดังเกินไปนะ
นี่
เดี๋ยวลุงพิซซ่ามันได้ยินมันก็ตกลงมาเลย
ก็เธอเราแอบขึ้นไปอ่ะมันมี ใยแมงมุม
จริงเหรอ
มีลุงพิซซ่าแอบดูเราอยู่
งั้นฉันขอขึ้นไปดูสักนิดละกัน ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย ฉันฆ่ามันให้ตายไอ้
แล้วทุกคนขึ้นมา
เฮ้ยนั่นมันยายแมงมุมนี่นะ อันนี้มันห้องน้ำ ฮ่าฮ่าฮ่าพวกแก มันจะไปเป็นพิซซ่าอาหารของฉันซะดีๆฉันไปขายนะ
ไม่ฉันไม่ยอมเป็นอาหารของพวกแกหรอก
เร็วๆจริงด้วยพวกเรา อย่าโดนใยแมงมุมไม่เด็ดขาดเลยนะไม่งั้นพวกเราจะต้องกลายเป็นศพเหมือนพวกนี้ ไปไปไปต้องค่อยๆหน่อยนะ
เฮ้ยทุกคนน่ากลัวมากเลย
ไปทุกคนเราต้องค่อยๆหน่อยนะ เพราะว่า
ก่อนที่เราจะผ่านนะคะอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe และกดติดตามให้เราด้วยนะ
ใช่ จะได้ผ่านนะ เป็นกำลังใจให้เราผ่านด้วยนะทุกคน ฉันไม่ไหวเลยอ่ะ กลัวมาก พวกเราฉันผ่านแล้วนะ รีบๆมาหน่อยนะ
มีเร็วๆนะ
<laughs>
ตกใจหมด
โห ดูดิ มีบางคนเนี่ยศพเน่าตายแล้วก็ผ่านไปหลายนานมันก็เลยเป็นกระดูก
สงสารน่ามีลูกเด็กด้วยอ่ะ
<laughs>
ด้วย
โอ้โหมีแต่คนขายด้วยเหรอเนี่ย
รอด้วยนะทุกคน
เออจริง เธอค่อยๆหน่อยดิ
เฮ้ยน่ากลัว
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะใช้ตัวช่วยให้เธอแล้วกันนะ
ทำไมฉันโดนบังคับเองเนี่ย
มาแล้ว เย้ในที่สุดฉันก็ไม่โดนไอแมงมุมใหญ่แมงมุมนี่สักที
ใช่น่ากลัวมากเลยทุกคน
สู้นะ
ว้าวมาแล้ว
ผ่านแล้วทุกคน
มิมี่อยู่ไหนล่ะ
ใช่ค่ะแล้ว
ดูเหมือนว่า มิมี่จะติดไปในใยแมงมุมแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าเราหลบก่อนดีไหม
รีบๆไปก่อนดีกว่าทุกคน อุ้ย โอ้มิมี่ มิมี่ มิมี่ไม่ได้ติดไปที่ใยแมงมุม
โอ้
มิมี่
ผ่านก่อนเราเอง
ใช่
มิมี่นี่เก่งจริงๆเลย
ระวังนะ ถ้าเกิดว่าใครสัก
เฮ้ย เชี่ย ยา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 
คน
ไม่เป็นไร
โอ้ ไม่เป็นไร
สู้นะคะ
ฉันยังพูดไม่ทันขาดคำเลยใครที่
ห้ามโดนตรงนี้นะ
ฉันยังพูดไม่ทันขาดคำเลยนะเธออ้าย เกิดใครไปเขือกดปุ่มสักคนหนึ่งพวกเราตายกันหมดเลยนะบอกให้
เราไปทีละคนดีกว่า
จริง
นี่ทุกคน
ฉันขอไปคนหนึ่งก่อนนะ อย่านะ
ผ่านคลิปเรานะคะทุกคน โอ้โหฉันกลัวว่าฉันให้เพื่อนๆไปก่อนดีกว่า
พวกเธออย่า
โดนงับ
เย้ในที่สุดฉันก็ผ่านเย้
รอด้วย ฉันไม่อยากอยู่กับลุงพิซซ่าคนเดียวนะ
เธอก็รีบๆมาสิง่ายๆเอง
เออ ว้ายว้าย
ฉันโดนเหยียบ
เธออย่ามา เธอจะไปคนเดียวอุ้ย
ไม่เอาฉันจะไปกับเธอ
เย้
เย้ยูฮู
สู้นะเธอ
มาแล้ว
ยู
ห้ามเหยียบเย้
ผ่านแล้วทุกคนขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ
ใช่ ต่อไปก็คือ โอ้โห
ยากมากเลย
ด้านล่างสูงมากเลยอ่ะ
ถ้าไม่สนุกก็ไม่ต้องกดนะคะทุกคนก็เลื่อนผ่านไปเลยไม่ต้องมาดูก็ได้ถ้าดูแล้วก็กด
ทุกคน เนี่ยทุกคนดูดิใต้ล่างมันแบบโหสูงมากเลยอ่ะ
ทำไมขาวจั๊วเลยเหมือนมีควันเลย
ก็มันสูงไงมีควันด้วย ถ้าตกลงไปต้องตายแน่ๆ
เหม็นฉุนเลยมั้ง
พวกเธออย่ากรีดเสียงดังเกิน ต้องรีบมาแล้ว
น่ากลัวมากเลยอะเธอ
ฉันไม่เห็นจะกรีดเสียงดังเลย อ้า ไปดีกว่าทุกคน เนี่ย
แหม เมื่อกี้เสียงดังเหรอ
ฉันไม่เห็นจะกรีดเสียงดังเลย
แน่นอนตอนนี้
โอ้ยพวกเธอเร็วๆเถอะนะ ฉันกลัวอยากออกไปจากในฝันนี่แล้วเมื่อไหร่จะตื่น
ฉันจะไม่กรีดแล้วทุกคน
ฉันอยากจะลองหยิกเนื้อตัวเองดูจริงๆว่าจะตื่นจะเจ็บไหมอ่ะ อ้าวเจ็บ
เสียงฉันบอกฉันจะไม่กรีดเสียงดัง มาเร็วมา เร็ว กระโดด
มาเร็ว
พระเจ้า มาเร็วมามาเล่นเจ้ามาเร็วมามาเล่นเจ้ามาเล่นเจ้า มาเร็วมามาเร็วเจ้า มาเล็งมามาเล็งเจ้า
เคค่ะแล้ว
เครื่องค้างเล่นง่ายจะตายดิ
โอเค ทุกคนผ่านหรือยังเนี่ยรีบเข้าท่อรีบเข้าท่อ
ผ่านแล้วเข้าท่าแล้วใช้ตัวมาก
มีมี่นี่ไม่รอพวกเราเลยนะเนี่ยอยากไปคนเดียวไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราก็ไปด้วยแล้วกันนะ
ใช่
มามามาค่อยๆกระโดดมาแล้วกันฉันเนี่ยรีบกระโดดเลยคนแรกเนี่ย
เธอจะไม่กรีดต่อไปแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าวเราต้องขึ้นไปทุกคนเร็วๆ
ก่อนอย่าเพิ่งขึ้นสิอ้า ดีนะฉันไม่ได้กรีดเสียงดังเพราะฉัน
โอ้โหไม่ slow มากเลยอะ slowly I miss slowly
เดียวต้องตกเลย
เออเราเข้าจ้าก่อนนะ มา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 
จ้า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 
ไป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 
ค่อย
อ้าวแล้วแกแต่ก็ไม่
ฉันตกค่ะ ฉันนั่งกระโดดไม่ได้
รออยู่รีบๆมานะว่าฉันน่ะเหม็นเหม็นตุ่ๆอะไรอย่างเงี้ยควันเนี่ย
จริง
รอฉันด้วยทุกคน
ปาร์ตี้อะไรอะทำไมมันปิดไฟแล้วมืดน่ากลัวจังเลย
จริงเหรอฉันขอดูด้วยรอก่อนฉันกลัวลุงพิซซ่าตามตูดมา โอเคทุกคนรีบไปกันเถอะว้าย อะไร
อีกแล้วเหรอ
อะไร ดูเหมือนว่าลุงพิซซ่าจะตามมาแล้วเด้อจะโดนแล้วจะโดน ฮะทุกคนทางออกเนี่ยอยู่ทางขวานะต้องไปทางขวานะชิดขวาหน่อย เออ
มาแล้วมาแล้ว
ทุกคนทุกคน ทุกคน อ้าว อ้าวทุกคนนี่ฉันยังไม่ผ่านเลย
ไม
โอ้ย่ลูกพิซซ่านะโอ้
เอ้ยรอฉันด้วยนะฉันกลัวมาก
ย ฮึบโอ้ย มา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 อีกรอบอีกรอบ
ไม่พูด
อย่านะลุงพิซซ่า จะพูดดีๆนะอย่านะอย่า
เออพี่มิน น้องไม้ได้
ทำไมมันประตูปิดแบบนี้
คนทำไงดีเฮ้ย
เอ้ย
เอ้า น้องไม้เมื่อเราฝันเรื่องเดียวกันอีกแล้วเหรอ
ใช
เฮ้ยหนูฝันแบบพิซ่ซ่าเลย
เฮ้ยทุกคนมิมี่หายไปไหนอะ
เราฝัน
ไม่ มิมี่
ดูเหมือนว่ามิมี่อาจจะยังไม่ออกมาจากฝันสินะฉันดีนะฉันตื่นจากฝันแล้วอะ
จริงด้วย
แต่ถึงจะไม่ผ่านด่านพิซซ่าของลุงนั่นแต่ฉันก็ออกจากฝันได้อะเย้ เฮ้ยเหนื่อยแทบแย่เลยทำไมทุกวันเราถึงฝันแบบนี้กันนะเนี่ยฉันอะฝันถึงร้านพิซซ่าเปิดใหม่ที่ฉันเคยบอกนั่นน่ะที่ไอ้ลุงอ้วนมาเคยไปซื้อนั่นน่ะไม่ชอบเลยอะแล้วพวกเธอฝันอะไรอะ
จริงเหรอฉันฝันถึงไอ้ลุงพิซซ่าที่ฉันกำลังจะผ่านอ่ะมีลุงพิซซ่าที่มันเป็น
ฝันเหมือนกันแล้วฉันก็ฝัน
แมงมุมด้วย
ถึงเธอพูดกับฉันด้วยนะฝันถึงพวกเธอเนี่ย
จริงด้วย
น้องไม้ก็ฝันเหรอ
หนูก็ฝัน
เฮ้ยน่ากลัวมากเลยอะน้องไม้
มีวันฉันตื่นพวกเราตื่นมากัน2 ทุ่มเลยเนี่ยเอ๊ะใครมากดกิ่งนะ
เธอไปก่อนเลยเดี๋ยวฉัน
อ้าวมิมี่ มิมี่มากดกิ่งนี่นะแล้วมิมี่ไม่ได้ฝันเหรอ
นี่
สวัสดีมิมี่ สวัสดีจ้ะ มิมี่ไม่ได้ฝันเหรอเรื่องที่เราฝันถึงเรื่องพิซซ่ากันอะ ไม่อ๋อหนูฝันแต่ว่าหนูออกมาจากฝันได้แล้วเมื่อกี้หนูเพิ่งฝันแล้วหนูรีบมาบ้านพี่เลยไง อ๋อ พี่กลัวมากเลยทำไมพวกเรา4 คนฝันเหมือนกันเลยเนาะข้าเจ้าลงมาดิฉันรู้สึกกลัวมากเลยอยากฝันแบบนี้ทุกวันไม่อยากเลยอ่ะใช่ไหม
ใช่ ใช่ ฉันว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติแล้วแหละ
ชิงเมื่อวานฉันยังฝันถึงคนอ้วนแล้ววันนี้ฉันว่าฝันถึงพิซซ่าที่ฉันเคยบอกว่าร้านเปิดใหม่นั่นน่ะ
คนอ้วนมันไปซื้อนี่
ชิงฉันยังไม่เคยอยากจะไปกินด้วยซ้ำยังไม่อยากไปเหยียบเลยด้วยซ้ำใช่ไหม
ใช
ใช่
่
เพราะฉะนั้นอ่ะฉันยังไม่อยากฝันแล้วเลยเรา
งั้นฉันไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะพวกเธอ
แต่ว่านี่มัน4 ทุ่มเองนะเราต้องนอนต่อนะแต่แล้วพรุ่งนี้เราต้องไปโรงเรียนนะข้าเจ้า
แต่ฉันอาบน้ำอยู่
เร็ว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 พวกเรานอนกันก่อนเถอะเดี๋ยวฉันปิดไฟแล้วนะ
โอเค
ราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคนถ้าอยากรู้ว่าคราวหน้าเราจะฝันถึงอะไรอีกอย่าลืมกด
ไลค์
ไลค์ แชร์
Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ
และ
ให้พวกเราได้
ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
ปิดหน้าต่างแล้วนอนกันดีกว่า
เย้
เอามีมานอนดีวินทำไม